ดูนะคะ ดู แม่ตกใจ ลูกสะใภ้แม่มา แล้วแม่ก็ตกใจแม่จะเดินออกไปเก็บแก้วเห็นไหมคะ คือแก้วอ่ะคุณลูกค้าแม่กินแล้วก็ไปแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเช้าเช้ามาร้านแม่ก็จะยุ่งนะคะ แก้วก็จะวางกันเต็มลูกค้ากินแล้วก็ไป แล้วมาเจอนี่นางแดง <laughs> ลูกสะใภ้แม่นั่งฉ่ำนอนฉ่ำอยู่ตรงนี้ แดงลูก แดง แดงหิวขนมเหรอลูก เมื่อเช้าพี่อุ้ยให้ไปหรือยังอ่ะแม่ก็ยุ่งตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยแม่ไม่มีเวลาเลย ตอนนี้ชาชาโดนทัวร์ลงฉ่ำเลยนะ <laughs> ดูดิ <laughs> นี่นะคะนี่นะคะคือ ตอนนี้มันจะเป็นเรื่องของประมาณว่าหนึ่งหญิง เอ้ยไม่ใช่สิหนึ่งสองหญิงหนึ่งชายนะสองหญิงหนึ่งชายแล้วก็นี่ก็คือหนึ่งในตัวเลือกนะคะ หนึ่งในตัวเลือกของเฮียชา ดูดิ ดูเหล่แม่ผัว เหล่แม่ผัว หนึ่งในตัวเลือกของเฮียชานะคะ ก็จะมีน้องเตเต น้องเตกีล่านะคะ อ่าแต่แม่มุ้ยเอ็นไปทางน้องเตนะ <laughs> เพราะอะไร เพราะว่าเขาเป็นพันธุ์เดียวกันนะคะ ส่วนส่วนหนูแดง หนูแดงก็ไม่เป็นไรลูก หนูแดงมาก่อนแม่เข้าใจนะ หนูแดงมาก่อนแม่เข้าใจ สวัสดีแม่ผัวยัง สวัสดีแม่ผัวก่อน อีหนังนี่ก็แรดจริง ๆ เลยไม่มีขนมไม่เคยหวัดดี ไม่มีขนมไม่เคยหวัดดี เป็นไงเสียงแม่ผัวเปลี่ยน เสียงแม่ผัวเปลี่ยนแล้วดู ดูตาดูตามอง ไม่มีขนมไม่เคยหวัดดีเลยหวัดดีก่อน เร็วๆหวัดดีก่อน เนี่ย ไม่มีขนมไม่เคยหวัดดีหวัดดีก่อน แม่แม่ดูไว้นะ แม่แม่ดูไว้นะ อันนี้ตอนไม่มีขนมนะ แล้วเดี๋ยวดูตอนมีขนม นี่ พอถือขนมมาห่างสั้น พอถือขนมมาห่างสั้น แล้วดูเมือเบอร์หน้าหนีตกลงหวัดดีได้ยังหวัดดีได้หรือยังหวัดดีก่อน โอ้โห เป็นไงหวัดดีก่อน โอ้โห เป็นไงหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน โอ้โห เป็นไง แม่ดูเหอะ แม่ดูเอาเหอะขนาดหมานะ <laughs> ขนาดยังหมายังอยู่เป็นอ่ะแม่ เห็นไหมแล้วแบบนี้จะให้แม่แบบว่าเทใจให้นางแดงเหรอ ฮะ แบบนี้จะให้แม่เทใจให้นางแดงเหรอในเมื่อเขามาหลอกแดกทุกวันอย่างเงี้ย <laughs> ดูเด็ดดูเคี้ยว ดูเคี้ยว หาชาชาป่ะ หาชาชาป่ะ หอมชาสักทีได้ไหม แดง แดง หอมชาสักทีได้ไหม มึงนี่ก็จริง ๆ เลย หอมชาสักทีได้ไหม ไม่ใช่เนี่ยนี่ขนม เห็นไหมคะเขามองขนม ดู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 โอ้โห เปลี่ยนอริยาบถ <laughs> ลูกค้าแม่มุ้ยบางคนนะแบบเข้ามาก็เจอแดงก็เดินออกเลยนะคะ ก็เสียลูกค้ากันไป ก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่าเขามาขออาศัยแม่มุ้ยกินขนมนิดนึงนะคะ ขอมาขออาศัยกินขนมนิดนึง สวัสดียัง สวัสดีก่อน โอ้โห สวัสดีแรง โอ้โห สวัสดีแรง แยกเขี้ยวด้วย สวัสดีก่อน โอ้โห สวัสดีก่อน โอ้โห <laughs> ขำแม่มุ้ยขำนะคะเนี่ยเช้าเช้ามาของแม่มุ้ยบันเทิงมะเขามาวันละสี่ถึงห้ารอบ อ่ะเขามาวันละสี่ถึงห้ารอบนะคะแล้วเขาจะรู้มากถ้าเป็นพี่อุ้ยอยู่ก็ขอพี่อุ้ยไปแล้วนะถ้าเกิดเป็นพี่อุ้ยอยู่ก็ขอพี่อุ้ยไปแล้วถ้าแม่กับพี่อุ้ยอยู่พร้อมกันเขาจะไม่ข้ามมานะคะแต่ถ้าเกิดเขาขอพี่อุ้ยไปแล้วแล้วแม่อยู่คนเดียวเขาก็จะข้ามมาอันนี้คือเรื่องจริงนางแดงเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วข้ามถนนเก่งมากนะคะแล้วแม่ๆที่ยังไม่รู้นะบ้านบ้านบ้านน้องแดงนะบ้านน้องแดงขายขนมหมาอยู่ฝั่งตรงข้ามเห็นปะอันน่ะขายขนมหมาขายอาหารหมานะคะ คือ เนี่ยการตลาดเขาดีนะคะไม่รู้จบจากที่ไหนนะด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ดูดูดู <laughs> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับก่อนโอ้โหแรงด้วยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนโอ้โห เก่งมากลูกอ่ะกินแล้วก็ไปยอมใจมึงคนยอมใจมึงจริงๆอ่ะนางแดงสุดยอด